สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ต่ายมาอัปเดตต้นผักปลังให้ชมกันนะคะ จากที่ต่ายเคยได้พาเพื่อนๆเนี่ยปักชำต้นผักปลังไปนะคะ ก็คือมีช่องว่างตรงไหนต่ายก็จะปักแซมๆไปนะเนี่ยอย่างกิ่งเนี้ยเกิดแล้วนะคะ รอดแล้วนะคะ ทุกคน คือไม่ได้ทำยุ่งยากเลยอ่ะเนี่ย กิ่งนี้นะคะ จะเห็นได้ชัดเลยนี่นะคะ รอดแล้วนะคะ มียอดแตกออกมาเล็กๆ แล้ว อันนี้ก็รอดแล้วเหมือนกันนะคะ นี่ก็คือเอายอดมาปักชำค่ะ ทุกคนนี่รอดแล้วนะคะ ทุกคน ทางนี้ค่ะที่เอามาปักชำเหมือนกันนี่ค่ะ ยอดเล็กๆเกิดมาแล้ว นี่ก็รอดแล้วนะคะ ต้นดูแข็งแรงดีนะ ผักปลังปลูกง่ายค่ะ ปลูกง่ายทานอร่อยด้วยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะ เพื่อนๆก็ลองปลูกกันดูนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากเลยวิธีการปักชำเนี่ยก็ง่ายสุดๆไปเลยนะคะทำให้ดูแล้วเนาะ ทางนี้ก็เกิดทั้งหมดนะคะ นี่ก็เอามาปักชำในจุดต่างๆนะคะ ที่ต่ายเอามาแซมๆเนาะเขาก็เกิดเหมือนกันนะคะ รอดทุกต้นเลย รอดทุกกิ่งเลยนะคะ แล้วก็แปลง ข้างๆนี้นะคะ ที่เคยมีต้นผักคะน้าอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะ นี่ต่ายปักชำใหม่ทั้งหมดเลยนะคะนี่ ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือรอดทุกกิ่งเลยนะคะ กิ่งนี้อาจจะดูเหี่ยวๆนะ แต่จริงๆแล้วคือเขาไม่ได้เหี่ยว เขาอาจจะมีวัชพืชมารบกวน มีพวกแมลง มีพวกศัตรูพืชมารบกวนนะคะ ขออภัย ก็เลยทำให้ใบหงิกใบงอนะ แต่เขาก็รอดนะคะ เนี่ยรอดทุกกิ่งเลย คือปักชำมาแล้วก็รอดทุกกิ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเขาเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ มาถ่ายอัปเดตให้ดูค่ะ ว่าผักปลังที่เราปลูกไว้นะคะ เขาเป็นอย่างไรเนาะ นี่ค่ะ รอดดีเลยนะคะ แล้วก็นอกจากจะอัปเดตต้นผักปลังแล้วนะคะ วันนี้ต่ายขออนุญาตนะคะ อัปเดตต้นผักสลัดให้ชมกันไปด้วยเลย ใกล้ๆกันตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ผักสลัดที่ต่ายเพาะเมล็ดเองนะคะ แล้วก็ พอต้นเขาเติบโตมาเป็นต้นกล้านะ จากเมล็ดนะคะ เติบโตมาเป็นต้นกล้า แต่ก็มีการขุดย้ายปลูกตามล้อยางต่างๆนะคะ นี่ปรากฏว่าเขาก็เจริญเติบโตดีเลยนะคะ เป็นพุ่มสวยเลยนะคะ ทางนี้ก็คือเป็นพุ่ม นะ บางต้นไม่สวยก็มีนะคะ บางต้นแบบแคระแกรนก็มีเหมือนกันเนี่ย อย่างต้นนี้ก็คือไม่โตนะ แคระแกรนนะคะ แต่ก็เอาละ ปลูกผักกินเองนะคะ ปลอดสารพิษอินทรีย์ ผักอินทรีย์นะคะ เราก็ ทานได้หมดค่ะ ต่ายเองก็ทานได้หมดนะ เดี๋ยวรอให้เขาโตกว่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาพาเพื่อนๆเก็บผักสลัดกันนะคะ นอกจาก3ล้อยางที่ปลูกอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็ยังมี ทางนี้ด้วยอีก3ล้อยางนะ นี่นะคะ มีอีก3ล้อยางทางนี้ด้วยนะคะ ที่ปลูกผักสลัดไว้นะ วันนี้ก็ขอมาอัปเดตผักปลังนะคะ ผักสลัดให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ นี่ค่ะ ใครที่เคยบอกว่าปลูกผักสลัดแล้วก็ไม่ขึ้นหว่านเมล็ดแล้วก็ไม่ขึ้นไม่งอกทำอย่างไรนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะต่ายได้ทำคลิปตั้งแต่การหว่านเมล็ดผักสลัดเลยการเพาะเมล็ดเลยนะคะต่ายได้ถ่ายให้ดูแล้วเนาะเพื่อนๆสามารถย้อนไปชมดูกันได้นะคะ ว้าวตัวนี้นะคะ พอเดินมาชมก็เลยเห็นเลยว่าโดนหนอนมากินแน่นอนเลยนะคะ เอาละค่ะนี่ละค่ะมาถ่ายอัปเดตให้ดูนะคะว่าผักสลัดของเราเป็นอย่างไร ทางนี้เป็นมะเขือเทศค่ะกำลังเจริญเติบโตดีเลยนะคะ นี่ก็ถ่ายอัปเดตให้ดูตลอดเลยนะมะเขือเทศทั้งแปลงนี้เลยนะ เจริญเติบโตดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ปุ๋ยมาพรวนดินกันค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะก็มาอัปเดตผักต่างๆให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ